A quarter of the length of Queen Elizabeth the Second's.
ดูค่ะ ทุกคน
The royal author Robert Hardman explains why a repeat of the nineteen fifty-three coronation was always going to be unlikely.
รถติดมากขนาดในวงแหวน ในวงเวียนก็ยังติด
Churchill was in charge.
In three hundred yards, you will have reached your destination.
ถึงแล้วค่ะทุกคน วันนี้มาออกเดินทางมาเที่ยว เที่ยวนะคะ สวยงามมากเลย ทุกคน ไปเดิน เดินเลาะกันนะคะ เข้าป่า ป่า ขวามือเป็นทะเล ข้างหน้าจะไปนาผาค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นแบบใด แต่ว่าเขาเขียนว่าคลิปเนาะจ้ะเนาะ ติดทะเลนะคะ วันนี้ลมค่ะทุกคน ทั้งลม ฝนก็น่าจะตก ก็ใส่เสื้อกันหนาว กันฝนมาด้วยนะคะ ทั้งกัน ทั้งกันหนาว ฟังเสียงนกค่ะทุกคน <laughs> โอ้ สวยงามมากค่ะทุกคน ปราสาท เออนี่ยังฮะ คาโซ สวยมาก สวยงามมากค่ะทุกคน ดู ปราสาทนะจ๊ะ ปราสาทพระราชวังพุ่นเด้บ่แม่นจ้ะ เป็น น่าจะ อ่า เป็นบ้านมหาเศรษฐีสมัยก่อนเนาะ เป็นบ้านมหาเศรษฐีสมัยก่อน แล้วเขาก็เฮ็ดสร้างตรงนี้ก็ปลูกต้นไม้ใหญ่หลายๆรอบบริเวณรอบบ้านเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบัดนี้ก็กลายเป็นของ หลวงไปแล้วนะคะ ดูเนี่ยซูมใกล้ๆให้ดูบ่เข้าไปข้างในได้จ้าทุกคน ก็นี่ก็เป็นด้านหน้าเนาะ ด้านหน้า เขาเจ้าก็มานั่ง มานั่งหลายกันจ้ะ เป็นร้าน เป็นรถทรัค เป็นกาแฟหรือเปล่า ใช่ เป็น ร้านกาแฟข้างๆเนาะค่ะเนาะ ไปจ้าบัดนี้ไอ้ไปละไปเฮาไปเดินต่อ อันเป็นเป็นบ้านมหาเศรษฐีสมัยเก่าประมาณนั่นแหละ เนาะ แล้วเขาก็จะสร้างบริเวณต้นแถบรอบนี่ไปปลูกต้นไม้ใหญ่ๆหลายๆนะคะทุกคน แล้วก็ มานี่ส่งรุ่นต่อรุ่น แต่ว่ามรดกตกทอดจากบรรพบุรุษจากพ่อไปหาลูกจังซี้มันก็ต้องเสียภาษีหลายค่ะทุกคนอยู่อังกฤษบ่แม่นว่า ข้อยยกให้เจ้ายกให้ลูกเราได้เลยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ต้อง จ่ายภาษีให้หลวงคือเก่านะมันหลาย ส่วนตรงนี้นะคะทุกคนเราก็เดินมาจนสุด ชายหาดเนาะแล้วก็เอ่อ ก็จะเดินกลับนะคะ นี่ คนบรรยากาศเริ่ม มีแดดค่ะแล้วก็ผู้คนก็เริ่มมาเที่ยวกันเยอะแยะมากมายไปเจอคะน้าทะเลด้วยค่ะทุกคน ดีใจมากมีอยู่ไม่กี่กอนะ นี่ กำลังโตค่ะ สวยๆเลยค่ะอันนี้ก็อีกหนึ่งกอนะคะ แต่หาดนี้ไม่เยอะนะคะนี่ มีนิดเดียว ไม่ถึงห้ากอมั้งที่นางเห็นนะอันนึงมันเป็นต้นเล็กๆอยู่เลย นี่ก็จะเดินกลับแล้วค่ะ สามีบอกว่า เอ่อ พาเมีย เมียสงสารเมียเมียไม่สบายพาเมียมาเดิน ตากลมตากฝน <laughs> ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บ เอ่อเขาเรียกฮัทนะคะทุกคน เขาก็จะเก็บของ
อาหารเที่ยงวันนี้ค่ะทุกคนของอ้ายอหย่างบุ
ใช้ต่างๆอันนี้พัก เที่ยง
ชีสมันฝรั่ง
กินข้าวกันค่ะ
ของหนู chicken wrap นะจ๊ะทุกคน
เอ่อ จะบอกว่า
ค่ะ
คนเริ่มมากันเยอะแล้วนะคะทุกคนตอนเนี้ย มันเริ่มช่วงจะประมาณบ่ายโมงเนาะ คนเริ่มเยอะ พาลูกพาหลานมา มาเที่ยวทะเล เที่ยวหาด แถวนี้ก็จะใกล้เมืองลอนดอนหน่อย เขาก็ พากันมาเยอะค่ะ นี่นะที่นางพูดถึง เขาก็จะเป็น เป็นบ้านหลังเล็กๆนะ เป็นกระต๊อบหลังเล็กๆ ไม่ใช่บ้าน เป็น
มักบ้านหลังน้อยๆนี่
เป็นซุ้มเล็กๆ เขาก็ไว้เก็บอุปกรณ์แก้วจานชามบาง
บ่แม่นบ้านมันเป็นที่เก็บของเป็นสำหรับเขาเจ้ามาพักผ่อนนะจ๊ะเนาะ
บางห้องก็จะเป็นแบบว่า
เจ้าก็จะเก็บแก้วเก็บ
มีไมโครเวฟให้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้วยจานชาม
มีเตาอบด้วยนะ
มานั่งพักผ่อนอยู่หน้า
ก็แล้วแต่เขาจะ แล้วแต่เจ้าของเขานะว่า
ชายทะเล
เขาจะทำเป็นแบบไหนเนาะ บาง บาง บางหลังเขาก็จะมีแค่เก็บ เก้าอี้เก็บ
คนเยอะเยอะค่ะทุกคนวันนี้แดดดี
อะไรประมาณนี้เนาะ เอาไว้เวลาเขามาทีเขาก็เปิดใช้
ทั้งลมเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ ครึ้มนะจ๊ะเนาะ
แล้วก็นั่ง ตากลมอาบแดด นี่นี่นี่หลังนี่ Summer House นะคะทุกคน บ้านพักตากอากาศจะบอกว่า บางหลังเนี่ยนะ ราคาเกือบแบบ เอ่อ สามแสน สามแสนอัพอะ สามแสนอัพ น่าจะ บางหลังสี่แสนกว่าด้วยซ้ำ ตามที่เช็คในไอ้นี่นะ ในอินเทอร์เน็ตนะ ตรงเนี้ยเขาจะมีป้ายติดราคาเลย แล้วก็ อ่า บาง บาง บางหลังอ่ะ สี่แสนขึ้น ตีไปสี่สิบบาทเนาะ สี่สี่สิบหก สิบหกล้านนะคะทุกคน สิบกว่าล้านน่ะ แต่ละหลังน่ะ สิบกว่าล้านนะ อันนี้ฝั่งนู้นนะ เด็กเยอะมาก เขาตกปูกันค่ะ ตรงนู้นน่ะ อันนั้น อันนี้ส่วนฝั่งนู้นที่นางเคยถ่ายคลิปแล้ว ฝั่งนู้นนะ นั่นก็จะเป็นบ้านเป็นหลังๆเหมือนกัน อันนั้นก็น่ารักมาก ที่เคยบอกให้สามีซื้อให้หน่อย ฝั่งนู้นนะคะ น่ารักมาก ฝั่งนู้นก็จะเงียบสงบกว่าฝั่งนี้นะ เพราะว่าฝั่งนี้มันจะแบบว่ารถจอดได้นะ รถจอดติดกับชายหาดเลย สะดวก พาเด็กๆ ครอบครัวเขาก็จะพาเด็กๆมาเที่ยวนะคะ แถบนี้นะ คนเด็กๆตกปูเยอะมาก แต่นางไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่าก็จะติดลิขสิทธิ์นะคะนี่ แต่ละคนได้เต็มกระแป๋งกระป๋องเลยนะ ใจอยากจะเอากลับบ้านด้วยนะนางอะ <laughs> มาตกปูไปใส่ส้มตำดีกว่านะ ปูทะเล ตรงนี้น้ำสะอาดนะคะ ไม่มี ไม่ค่อย มีแต่เรือประมง เออ ก็มีนิดหน่อยนะ ไม่ ไม่เยอะ แถบนี้นะ อันนี้ก็ลมแรงมากค่ะ นู่น สามีก็เดินอ้อมไป จะบอกว่าน้ำเชี่ยว น้ำออกจากแม่น้ำนี่ เชี่ยวมาก ช่วงนี้ฝนตกนะคะ แล้วก็น้ำแรง น้ำ นี่ น้ำเชี่ยว ฝั่งนู้นด้วยนะ ลมแรงมากเลยค่ะ นี่ดูสภาพอากาศ จะบอกว่าคลื่นแรงมาก นางต้องเบาเสียงลม เดินไปค่ะทุกคน ฝั่งข้างหน้าก็มีคนเดินมาแล้วก็ต้องปิดกล้องไว้นะ ก็เดินต่อค่ะ เดินอ้อมเป็นบ้านหลังนี้แหละ เป็นบ้านเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ก็จะมีร้านกาแฟนะ ร้านเหล้าอยู่นู่น อยู่ตึกสีขาวนู่นนะคะ ก็จะมีร้านเหล้าร้านอาหารอย่างเงี้ย อยู่ตรงบริเวณนี้นะ ตรง จะบอกว่าเป็นท่าเรือก็ได้นะ เป็นแพ เพราะว่า เอ่อ ตรงข้ามฟากก็ขึ้นตรงนี้ได้ เรือข้ามฟาก นี่สามีเบียร์ เอาเย็นๆมาเสิร์ฟค่ะทุกคน หนาวอย่างนี้เนาะ ฝรั่งเขาก็ชอบดื่มกันจังเลยเนาะ จิบเย็นๆค่ะทุกคน บรรยากาศพระ คนอื่นนะเขาก็พาลูกหลานมาเที่ยวกันนะ ช่วงวันหยุดอย่างนี้นะคะ อากาศดีๆ ท้องฟ้าแจ่มใส ต้อนรับซัมเมอร์นะ แต่จริงๆแล้วอ่ะยังไม่ถึงซัมเมอร์ด้วยซ้ำ ยังช่วง ยังอยู่นะ ในช่วงแบบสปริงนะคะ อันนี้มาดูอันนี้ค่ะทุกคน น่าตื่นตาตื่นใจตื่นเต้น <laughs> เป็นเกมกีฬาที่หวาดเสียวนะนางว่าเนี่ย เป็นอะไรที่ต้องแบบ strong มากอะ แข็งแรงมากคนเล่นนะคะ มีผู้หญิงด้วยนะ มีผู้หญิงด้วยแล้วก็ แต่ต้องแข็งแรงมากๆอะ ถึงจะแบบ ต้านลมได้ขนาดนั้นนะคะ บางคนนี่ถึงกับลอย ละล่องขึ้นบนฟ้าเลยนะ สังเกตดีๆนะคะทุกคนก็จะเห็นว่า ตัวตัวคนเล่นนะ จะลอย บนอากาศเลย คือแบบ สุดยอดอะ ลมแรงค่ะ ลมแรงมาก แบบนี้นะนี่ แต่ตรงนี้น้ำตื้นมันไม่อันตราย ตรงนี้น้ำตื้นมาก น่าจะถึงถึงเอวแค่นี้มั้ย ถึงเอวนะคะ ตรงเนี้ยน้ำช่วงวันนี้นะ เห็นเขายืนนะคะ นู่นตรงนั้น เราดูคนนี้นะ เขาจะเหินฟ้าแล้วค่ะทุกคน นู่น อยู่บนอากาศเลย น่าสนุกมากเลย บรรยากาศนะคะ บริเวณรอบๆ ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีเด็กเท่าไหร่ เพราะว่าเขาไปตกปูกันค่ะทุกคน เด็กๆไปตกปูกัน แถบนี้ก็จะเป็น คนแก่มาเดินแล้วก็มานั่งชมกีฬา โน่นคนนู้นลอยขึ้นอีกแล้ว กิจกรรมฝรั่งเนาะ เขาก็ชอบอะไรแบบนี้กันเนาะ ก็เดินกลับกันค่ะทุกคน นี่แหละชีวิต อยู่ต่างเมืองต่างชาติไม่มีอะไรค่ะทุกคน หยุดจากวันทำงานก็มา ถึงวันหยุดก็เออได้ไป เลาะตรงโน้นตรงนี้ นิดหน่อย จะบอกว่าวันนี้ที่เดินนะ ประมาณเก้ากิโลค่ะทุกคน เกือบสิบโลได้เลย เดินกลับค่ะ เดินกลับ ยิ่งสายๆมานะ แบบว่าแดดดีคนยิ่งมาเยอะ เด็กๆก็ออกมาเที่ยวอย่างสนุกสนานกัน กลับแล้วค่ะ ตอนนี้ เราก็จะไปเที่ยวอีกเมืองหนึ่งต่อนะคะ สามีบอกว่า เป็นเมืองที่แบบ น่าเที่ยวนะ แต่คือขับรถผ่านบ่อยมาก คือลูกสาวแนะนำมา แบบว่าเออ
มาเลาะชมอีกเมืองหนึ่งนะคะทุกคนอีก
เขาเคยมางาน อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะทุกคนสวยมากดูสิ
แต่งเพื่อน อะไรที่ ที่เมืองนี้แหละเมืองเล็กๆนี่แหละ
ดู church เขาเป็น church ศูนย์รวม
แต่แบบว่าดูโบสถ์เขาค่ะทุกคน โบสถ์สวยมาก
น่ารักมากเลย สวยมาก
ขนาดอยู่
สวยงามมากค่ะทุกคนค่ะ
อยู่ตามบ้านนอกนะ แต่เห็นสามีบอกว่า
นี่โอ้งามมากเลย โอ้ so beautiful look at that.
เขาสร้างโบสถ์หลังนี้นะ เพื่อที่แบบว่า จากหลายๆหมู่บ้านนะ ไม่ใช่ว่าหมู่บ้านละโบสถ์ แต่เมื่อมันปกติก็จะเป็นหมู่บ้านละโบสถ์อะไรประมาณนี้แหละเนาะที่เขาจะสร้างโบสถ์กัน แต่ทีเนี้ย บริเวณหมู่บ้านใกล้ๆใกล้เคียงกันนะ ก็เลย ก็เลยแบบ ตกลงกันว่าเออสร้าง โบสถ์อันนึงเลย แล้วก็ใหญ่ๆสวยๆเลยอะไรประมาณนี้นะ ก็เลยได้หลังใหญ่ขนาดนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็หลายร้อยปีแล้วเนาะ นี่แหละค่ะ ดูเดินบรรยากาศก็จะเงียบหน่อยนะคะ เพราะเขาไปเที่ยวทะเลกัน <laughs> เด็กๆเนาะ สวยงามมาก นี่แหละค่ะทุกคนชีวิตต่างแดนก็ไม่มีอะไรมากเนาะแต่ละวันของนาง ถ้าวันไหนวันหยุดก็ได้ไปเที่ยวไปเลาะเล่นเดิน
สวยงามมากเลยค่ะทุกคนค่ะ โอ
ชมหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้
้ งามมากเลยอาจไปฮอดพุ่นละ ป๊าดเบิ่งตึกนี่ แต่ปีหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ปีหนึ่งเจ็ดหกศูนย์เนี่ยค่ะทุกคน
เดินไปค่ะเดินตามสามีไป
เก่าแก่ปานใดปีนี้ปีสองพัน
เดินแทบจะไม่ทันค่ะทุกคนทั้งเหนอะ
ยี่สิบสาม How many years old now?
ทั้งหอบทั้งเหนื่อย ขนาดไม่สบายนะ
นับ
ยังพาเมียมาเดินนะคะนี่
อายนับ
ทั้งไอด้วยนะคะ ช่วงนี้เนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
three hundred fifty
ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ
ประมาณ
นี่ก็เดินตามไปค่ะทุกคน แกเดินเก่งมากนะ ทหารนี้ทำไมเดินเก่งอย่างนี้นี่ นางแทบจะเดินไม่ไหวนะคะนี่ เดินเหนื่อย สรุปแล้ววันนี้นะ เดินน่าจะประมาณสิบ สิบกว่าโลได้ค่ะทุกคน แต่แต่เดินเมืองเนี้ยไม่ได้วัดนะ ไม่ได้เออไม่ได้เช็คว่ากี่กิโล น่าจะ สองถึงสามกิโลได้อยู่แป๊บเพราะว่าเดินแป๊บเดียวค่ะทุกคน เดินชมเมืองแป๊บเดียวเมืองนี้ ปกติก็โน่นไปเดินตามหุบเขาโน่น เข้าป่าเข้าดงพงไพรไปค่ะ อันนี้ก็เดินเลาะมาอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเห็นโบสถ์อยู่ฝั่งนู้น เป็นเมืองที่น่าเที่ยวอีกเมืองหนึ่งนะคะนี่ สวย สวยอยู่โบสถ์เขาสวยดี ร้านค้าอะไรก็เยอะแต่ตรงกับวันหยุดมันก็เลยแบบ ดูเงียบๆหน่อยเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะแบบว่า เป็นอาจจะเป็นตามช่วงฤดูกาลด้วยแหละมั้งเนาะ ไปค่ะทุกคนเดินกลับแล้ว ชมไปใช้ชีวิตไปค่ะทุกคนอยู่ต่างแดนต่างถิ่น มีอะไรให้ชมก็ชมไป มีอะไรให้ดูก็ดูไปดู มีอะไรให้ทำก็ทำไปค่ะ อยู่ว่างๆเนาะ บางทีอะอยู่บ้านมันก็จะเหงานะคะทุกคนอยู่บ้าน แล้วก็ออกไปหางานทำบ้าง ออกไปหางานทำ มีอะไรทำก็ทำ มีสวนให้ปลูกผักก็ปลูกไปค่ะ จะได้ไม่เหงาเนาะ จะได้ไม่คิดถึงบ้าน นั่นแหละค่ะทุกคน กลับแล้วค่ะ ดูแลสุขภาพกันนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นี่ฝนจะจะตกอีกแล้วค่ะนี่ ฝนจะ มาอีกแล้ว
กลับบ้านแล้วค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมด้วยจ้าเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไป ขับรถ
In four hundred yards,
โอ้ย speed นะคะทุกคน
please leave the roundabout at the third exit.
ขับเร็วค่ะ